มาครับ วันนี้ผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้จะมาเอาใจคนน้ำหนักตัวเยอะครับ เป็น 4 ท่ากระชับขาเบียดสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะ
จัดไปดิ
มาท่าแรก
ท่าแรก ยืนความกว้างประมาณหัวไหล่นะครับ
ครับ
งอเข่าเล็กน้อย
ครับ
นะครับ แล้วค่อยๆโน้มตัวลงไปนะครับ
ครับ
เข่ายังงออยู่นะครับ เราจะมีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของ หลังขาหรือแฮมสตริงกำลังทำงาน
ครับ
นะครับแล้วขึ้นมาแค่นี้ ลงไป
ไป
อึ๊บ นับเลยนะ
ไป
2ละ
คนน้ำหนักตัวเยอะมากท่านี้นะครับ
3
ปัญหาคือจะติดพุงนะ ก็คือ
4
ย่อได้เท่าที่ไหวไม่ต้องย่อเยอะนะครับ ให้รู้สึกว่าขาเราทำงานนะครับ
5 เอาแค่เราลงไปเนี่ย6รู้สึกว่าตึงปุ๊บเนี่ยเราพอเลย
ใช่
นะครับ แค่รู้สึกว่าเราตึงเราพอเลย
แอนอกหลังตรงนะ แล้วก็น้ำหนักไม่ลงที่เข่านะครับ เท่าไหร่ละ
ไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
9
อึ๊บ
10 โอเค
โอเค
มาท่าที่2
ท่าที่2ครับเราจะก้าวขาขวาไปก่อนเลยด้านหน้า
ครับ
นะครับ
เล่นทีละข้างนะท่านี้
แล้ว งอเข่าเล็กน้อยนะครับมือผสานท้ายทอยไว้
ครับ ครับ
นะครับแล้วค่อยๆโน้มตัวลงไปนะครับท่านี้ได้อะไรก้นและ หน้าขา
ครับ
นะครับมา
ไป
ถ้าพร้อมแล้ว let's go ก้มค่อยๆก้มลงไปครับเชิดอกไว้ขึ้นมา 1อึ๊บ
1 2
2อึ๊บ3ให้ความรู้สึกว่าเราตึงขานะครับแล้วค่อยขึ้นมา
3 4
4อึ๊บ
5
5อึ๊บ
6 หลังตรงแอนอกเหมือนเดิมนะ
6 อึ๊บ7
7
อึ๊บ8
8
9 และ10 ครับมา
9 10
อีกข้างหนึ่งก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้างอเข่าเล็กน้อยครับ
ครับ
น้ำหนักอยู่ที่สะโพกนะทุกคนน้ำหนักจะไม่เกินหัวเข่าไปนะครับไม่งั้นจะเจ็บเข่าได้
ใช่ใช่ใช่ อย่าแทงเข่าไปด้านหน้านะคนน้ำหนักตัวเยอะจะทำให้ปวดเข่าได้นะ
ใช่ครับ ถูกต้องให้น้ำหนักลงที่สะโพกทุกคน let's go ฮึบ
ไป 1 สังเกตนะครับว่าเข่าเราจะไม่ขยับนะ
1
เราล็อกไว้นะ 2
2ให้ดูด้านข้าง
3
3ฮึบ
น้ำหนักจะอยู่ตรงนี้นะ
4ใช่ครับ
5
5ฮึบเห็นไหมครับว่าเข่าไม่เกินปลายเท้านะครับ
6
ฮึบ
7
7ก้นทำงานขาทำงาน
8
8 9อีกที
9
โอเค
10โอเค
ท่าต่อไป
มา ท่าที่3ครับมา
ท่าที่ 3ครับเราจะยืนชิดขาชิดนะครับ
ครับ
แล้วทำสควอตแบบเบิ้ล
2จังหวะนับ 1
2 จังหวะ นะครับแบบนี้นะครับ1 2แล้วขึ้นมาย่อเท่าที่ไหวลงเท่าที่ไหวนะครับ
ใช่ ที่ เราทำให้ดูคือเราจะสวมบทเป็นคนน้ำหนักตัวเยอะคือเราจะย่อไม่เยอะนะครับเพื่อให้คนน้ำหนักตัวเยอะได้รู้สึกว่าเขาก็ทำได้
ครับผม ถูกต้องเยี่ยมเลยมาครับ
มา
let's go ฮึบ
ไป
1 2 1 1 2 2ไม่ต้องรีบนะครับหาจังหวะให้ตัวเอง 3อึบ
2 ไป หลังเราตรงตลอดนะเราเหมือนแค่นั่งลงไปนะครับ
4ให้ดูนะครับ
ดูสะโพกเราพับไป
ฮึบ5เห็นไหมครับว่าเข่าเนี่ยไม่เกินปลายเท้า
5
นะครับน้ำหนักทิ้งลงที่สะโพก
6 ไป 7
7น้ำหนักทิ้งลงที่สะโพก
8
8น้ำหนักทิ้งลงที่สะโพก9 อีกที
9
โอเค
10 มา
อย่าทิ้งน้ำหนักลงหัวเข่านะสำคัญมากๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทิ้งน้ำหนักลงหัวเข่าเนี่ยโอกาสที่พอเราน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยปวดเข่าจะมาเลยนะครับ
ใช่
ให้ทิ้งน้ำหนักลงที่สะโพกมาท่าที่
ท่าที่4
4เมื่อกี้เราแคบแล้วทีนี้เรากว้างมั่ง
กว้าง
กว้างนะครับปลายเท้า45องศาชี้ออกไปแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เราจะเล่นขาในนะครับทุกคน
ให้เข่า จังหวะย่อให้เข่าไปตามปลายเท้านะครับอย่าฝืนองศาจะทำให้เจ็บ
โอเค ใช่ครับ 2จังหวะเหมือนเดิมนะ
ครับไปเลย
โอเคครับทุกคนมา let's go ฮึบ
1ไม่ต้องย่อเยอะนะแต่ถ้าย่อเยอะได้ก็ย่อ
1 2อึบอึบ3 ท่านี้นะครับจะได้ดิ4ขาในทำงาน
3 4 5
5อึบ
6
6อึบอึบ
7
7อึบอึบ
8
8ฮึบฮึบ
9
9 one more โอเค เก่งมากทุกคน
ครับก็เนี่ยนะครับเริ่มจากท่าละ10ทีก็ได้แล้วก็
ใช่ครับ
พยายามทำแรกๆมันอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่า
ครับ
พอกล้ามเนื้อเราไม่ได้ทำงานนะครับ ส่วนต่างๆข้อต่อต่างๆไม่ได้ทำงานมันก็จะทำให้เราทำได้ดีขึ้นทำได้มากขึ้นแล้วก็จะเพิ่มจำนวนได้ในวันข้างหน้านะครับ
ใช่ครับ โอเคอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจาก Health Me Fit เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนบ๊ายบาย
Help Me Fit นะครับ